น้องจะได้กราฟของอสมการเชิงเส้นมาครบแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือน้องหาพื้นที่ที่ทุกกราฟซ้ำกัน น้องจะได้ว่าพื้นที่ที่ทุกกราฟซ้ำกันก็คือพื้นที่นี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือให้น้องหาจุดมุมของพื้นที่นี้ จุดมุมจุดนี้ก็คือจุด04จุดมุมจุดนี้ก็คือจุด05จุดมุมจุดนี้ก็คือจุด12/7 17/7งั้นน้องมาหาจุดมุมจุดนี้กันนะครับ จุดมุมจุดนี้เกิดจากเส้นสีน้ำเงิน ตัดกับเส้นสีชมพู ก็คือสมการ 2x ลบ y เท่ากับ1ตัดกับสมการ x บวก y เท่ากับ4นะครับ น้องก็มาแก้2สมการนี้ร่วมกันเพื่อหาจุดตัดจุดนี้นะครับ น้องนำ2สมการนี้บวกกันเลย 2x บวก x ได้ 3x ลบ y บวก y เท่ากับ0เท่ากับ1บวก4ได้5น้องย้าย3ลงมาหาร น้องนำ x เท่ากับ5ส่วน3มาแทนค่า x ตัวนี้เลยครับ5ส่วน3บวก y เท่ากับ4น้องย้าย5ส่วน3มาไว้ข้างนี้จะได้เป็นลบ5ส่วน3น้องทำส่วนให้มันเท่ากันเอา3คูณบนคูณล่าง น้องจะได้เป็น12ส่วน3 12ลบ5ได้7น้องก็จะได้เป็น7ส่วน3นะครับ ดังนั้นจุดนี้ก็จะมีพิกัดเป็น5ส่วน3 7ส่วน3งั้นน้องก็จะได้จุดมุมของพื้นที่นี้มาครบแล้วนะครับ หลังจากที่น้องได้จุดมุมมาครบแล้วนะครับ น้องก็มาหาจุดที่ทำให้ p มีค่าสูงสุดกัน น้องก็มาดูจุดแรกเลยครับ p เท่ากับ x เป็น0 y เป็น5 0คูณ2ได้0 5คูณ3ได้15 15บวก0ได้15จุดนี้ p เท่ากับ x เป็น0 y เป็น4 0แทนค่า4แทนค่า น้องก็จะได้12นะครับ จุดนี้ p เท่ากับ2คูณ x x คือ5ส่วน3 บวกกับ3คูณ y y คือ7ส่วน3 5คูณ2ได้10 7คูณ3ได้21 10บวก21ได้31น้องก็จะได้ p มีค่าเป็น31ส่วน3นะครับ ต่อมาน้องก็มาดูที่จุดนี้ p เท่ากับ2คูณ x x คือ12ส่วน7บวกกับ3คูณ y y คือ17ส่วน7 2คูณ12ได้24 3คูณ17ได้51 24บวก51ได้75น้องก็จะได้ p มีค่าเป็น75ส่วน7นะครับ ตรงนี้นะครับน้อง3คูณ10ได้30ดังนั้น31ส่วน3น้องก็จะได้ประมาณ10จุดกว่าๆนะครับ และตรงนี้7คูณ10ได้70ดังนั้น75ส่วน7น้องก็จะได้ประมาณ10จุดกว่าๆเหมือนกันนะครับ15มีค่าสูงสุด ดังนั้นจุดที่ทำให้ p มีค่าสูงสุดก็คือจุดนี้นะครับ x มีค่าเป็น0 y มีค่าเป็น5 0บวก5ก็จะมีค่าเท่ากับ5ดังนั้น x y ที่ทำให้ p มีค่าสูงสุดก็จะสอดคล้องกับสมการนี้นะครับ ข้อนี้น้องจึงตอบข้อ1โอเคนะครับ